สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ สาขาสารภี ปัจจุบันมีปริมาณเอกสารประมาณ 70,000 แปลง และนับวันยิ่งจะมีเอกสารเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากห้องสารบบเป็นหัวใจหลักในการทำงานของสำนักงานที่ดิน ดังนั้นเพื่อให้ปริมาณเอกสารในสารบบที่ดินของสำนักงานที่ดินมีจำนวนลดลง เป็นไปตามระเบียบของราชการ และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมด้านข้อมูลเอกสารสำหรับการนำเข้าข้อมูลสารบบที่ดิน และห้องชุดที่มีความถูกต้อง ครบถ้วน เป็นปัจจุบัน เข้าสู่ฐานข้อมูลระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารของกรมที่ดิน รองรับการจดทะเบียนต่างสำนักงานที่ดินแบบออนไลน์ จึงได้จัดทำโครงการจำนวน 2 โครงการ ได้แก่ โครงการตรวจสอบความมีอยู่จริงของเอกสารสิทธิ์ สารบบที่ดิน และการทำลายเอกสารสารบบที่ดิน และโครงการปรับปรุงการจัดเก็บเอกสารสิทธิ์และสารบบที่ดิน เพื่อร่วมการพิจารณาคัดเลือกห้องสารบบสำนักงานที่ดิน ตามโครงการประกวดคัดเลือกห้องสารบบสำนักงานที่ดินดีเด่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ดังนี้ ด้านบุคลากร ได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ Action Plan เกี่ยวกับการทำลายสารบบที่ดิน และปรับปรุงห้องสารบบที่ดิน จัดทำโครงการเสนอผู้บังคับบัญชา เพื่อพิจารณาอนุมัติโครงการ จัดทำคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ในฝ่ายทะเบียน เพื่อปฏิบัติงานตามโครงการ โดยแบ่งให้เจ้าหน้าที่รับผิดชอบเป็นรายตำบล จัดประชุมเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เพื่อรับทราบ วิธี ขั้นตอน และแนวทางปฏิบัติตามโครงการ โดยได้บูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ในฝ่ายอำนวยการ และเจ้าหน้าที่ในฝ่ายรังวัด ร่วมกันทำลายเอกสารในสารระบบที่ดิน มีการรายงานผลปฏิบัติงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบเป็นประจำทุกเดือน และจัดประชุมเป็นประจำทุกเดือน เพื่อให้ทราบความก้าวหน้า ปัญหาอุปสรรคในการทำงาน และหากเดือนใดเจ้าหน้าที่สามารถทำผลงานได้ตามเป้าหมาย ก็จะได้รับการยกย่องในที่ประชุมประจำเดือน และรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ด้านระบบการจัดเก็บสารระบบเอกสารสิทธิ์ สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ สาขาสารภี มีพื้นที่รับผิดชอบภายในเขตอำเภอสารภีเพียงอำเภอเดียว มีทั้งหมด 12 ตำบล ดังนี้ 1. หนองผึ้ง 2. ขัวมุง 3. ชัยสถาน 4. ชมพู 5. ท่ากว้าง 6. ดอนแก้ว 7. ป่าบง 8. หนองแฝก 9. สันทราย 10. สารภี 11 ยางเนิ้ง และ 12 ท่าวังตาล แผนผังแสดงตำแหน่งที่ตั้งของเอกสารสิทธิ์และสารระบบที่ดิน จะอยู่บริเวณด้านหน้าห้องสารระบบ หน้าตู้สารระบบมีการระบุหมายเลขประจำตู้ เนื่องจากมีพื้นที่รับผิดชอบเพียงอำเภอเดียว จึงไม่มีการระบุอำเภอ แต่จะมีชื่อเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบประจำตำบล และบริเวณหน้าตู้สารระบบ จะระบุการจัดเก็บในแต่ละชั้นว่าจัดเก็บตั้งแต่สารระบบใดถึงสารระบบใด เรียงจากน้อยไปมากเพื่อสะดวกต่อการหยิบค้น การจัดเก็บโฉนดที่ดินของสำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ สาขาสารภี มีทั้งการจัดเก็บในตู้รางเลื่อน โดยเก็บใส่แฟ้ม และจัดเก็บในตู้ลิ้นชัก ในแต่ละลิ้นชักจะระบุว่าจัดเก็บโฉนดที่ดินตั้งแต่เลขใดถึงเลขใด สันกล่องสารระบบมีการระบุหน้าสำรวจที่จัดเก็บตั้งแต่เลขใดถึงเลขใดและตำบลใด มีการติดแถบสีที่สันกล่องสารระบบ ตรงกับสีของซองประจำแต่ละตำบล การจัดเก็บเอกสารมีการจัดวางไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย กล่องและซองสารระบบไม่แตก บวม ฉีก ขาด หรือชำรุด มีการบันทึกรายการเอกสารทุกฉบับไว้ในกระดาษย่อเรื่องใบไต่สวน มีการเรียงลำดับเอกสารเข้าซองสารระบบที่ดิน และใช้หมุดทองเหลือง หรือวัสดุอื่นที่เหมาะสม ร้อยเอกสาร เรียงลำดับเอกสารที่มีก่อนไว้ด้านล่าง เอกสารที่มาทีหลังไว้ข้างบนตามลำดับวันเดือนปี มีการทำลายเอกสารในสารระบบที่ดินที่ครบอายุการเก็บรักษา หมายเหตุ รายการเอกสารที่ครบอายุการเก็บรักษาในกระดาษย่อเรื่องใบไต่สวน ซึ่งปะหน้าสารระบบด้วยอักษรสีแดงว่าทำลาย มีการย่อสารระบบและจัดเก็บเอกสารสารระบบที่ดินที่นำมาใช้ในการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมภายในวันนั้นๆ หรืออย่างช้าในวันทำการถัดไป มีการจัดเก็บเอกสารสิทธิ์และสารระบบได้เหมาะสมกับการใช้งาน โดยคำนึงถึงความสะดวก รวดเร็วในการให้บริการ ในการจัดเก็บเอกสารสิทธิ์และสารระบบ จะเรียงลำดับจากเลขน้อยไปมาก เพื่อสะดวกต่อการหยิบค้น ด้านสถานที่ ความสะอาดภายในห้องสารระบบ การทำความสะอาดห้องสารระบบจะมีกิจกรรม 5 ส.ในทุกๆวันพุธ การจัดเก็บเอกสารสารระบบ มีการบริหารจัดการวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุด ใช้กล่องเก็บสารระบบเดิมที่สามารถใช้การได้ แต่เปลี่ยนสันกล่องใหม่ให้สวยงาม ห้องสารระบบมีแสงสว่างเพียงพอต่อการทำงาน และมีระบบระบายอากาศที่เหมาะสม บริเวณหน้าห้องสารระบบ มีป้ายห้ามบุคคลภายนอกเข้าออกไว้ทั้งสองด้าน มีโต๊ะสำหรับวางเอกสารรอเก็บ และสารระบบรองรับการนัดจดทะเบียนล่วงหน้า บริเวณหน้าห้องสารระบบและในห้องสารระบบ ระบบรักษาความปลอดภัย มีแผนผังแสดงลำดับความสำคัญของเอกสาร กรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน อุปกรณ์ดับเพลิง ประตู และที่ล็อกอยู่ในสภาพดีใช้งานได้ ความโดดเด่นหรือนวัตกรรมใหม่ๆที่นำมาใช้ในห้องสารระบบ สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ สาขาสารภี ได้จัดทำที่คั่นโฉนดที่ดิน กรณีมีการยืมโฉนดที่ดินไปใช้งาน โดยแยกเป็นแถบสีต่างๆ ดังนี้ สีแดง หมายถึง โฉนดที่ดินแปลงนี้ยืมโดยเจ้าหน้าที่อายัด สีเขียว หมายถึง การยืมไปใช้งานที่มีผู้มาติดต่อระหว่างวัน และสีน้ำเงิน หมายถึง การยืมไปเพื่อเตรียมงานล่วงหน้าต่างๆ เช่นงาน EQ Land งานใบแทน โดยจะมีการระบุเป็นหมายเลข ว่ายืมโดยเจ้าหน้าที่ช่องบริการใด ทำให้ทราบในทันทีว่าโฉนดแปลงนี้เจ้าหน้าที่ใดเป็นผู้ยืม และยืมไปใช้ในเรื่องอะไร ขอขอบคุณคณะกรรมการโครงการประกวดคัดเลือกห้องสารบบสำนักงานที่ดินดีเด่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 มา ณ โอกาสนี้ด้วยค่ะ